สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาดูดวงรายวันกับหมอแพรพรายประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2568 วันนี้ ขอเชิญทุกท่านมารับฟังคำทำนายสำหรับคนที่เกิดทั้ง 7 วันพร้อมพลังสีมงคล และข้อคิดดีๆ จากจักรวาลเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ คุณจะรู้สึกถึงความมั่นใจ และกล้าตัดสินใจมากขึ้น มีโอกาสได้แสดงศักยภาพในสิ่งที่ทำการเงินมีเกณฑ์ได้รับข่าวดี หรือมีรายรับเพิ่มเติมจากงานเสริมความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีคนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่น่าสนใจพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเขียวจะช่วยเสริมโชคด้านการเงินส่วนพลังงานประจำวัน ขอให้คุณกล้าคิดกล้าทำและเชื่อมั่นในตัวเอง คนเกิดวันจันทร์วันนี้อาจรู้สึกเหนื่อยกับภาระหน้าที่แต่หากแบ่งเวลาให้ดีทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีการเงินควรระวังรายจ่ายที่ไม่คาดคิดควรวางแผนก่อนใช้จ่ายความสัมพันธ์อาจมีเรื่องเข้าใจผิดเล็กน้อยให้ระวังคำพูดและอารมณ์พลังสีที่ควรสวมใส่คือสีฟ้าจะช่วยให้ใจเย็นลงพลังงานประจำวันคือการรู้จักปล่อยวางและไม่แบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว สำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานหรือโอกาสใหม่ๆเข้ามาการเงินมีแนวโน้มดีขึ้นอาจได้รับเงินคืนหรือผลตอบแทนจากการลงทุนความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงหรือคนรักอบอุ่นเข้าอกเข้าใจกันดีพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีแดงเสริมความมั่นใจพลังงานประจำวันคือการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง คนเกิดวันพุธวันนี้เหมาะกับการเจรจาต่อรองหรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่การเงินมีโอกาสได้ลาภลอยหรือของขวัญจากผู้ใหญ่ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างราบรื่นมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีขาวช่วยเสริมความบริสุทธิ์ใจและความสำเร็จพลังงานประจำวันคือการรักษาความสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว คนเกิดวันพฤหัสวันนี้จะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆในการทำงานหรือเรียนรู้สิ่งใหม่การเงินอยู่ในเกณฑ์มั่นคงมีโอกาสได้เก็บเงินเพิ่มความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเป็นไปในทางที่ดีมีโอกาสได้พบปะผู้คนที่มีความคิดสร้างสรรค์พลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเหลืองจะช่วยส่งเสริมความสดใสพลังงานประจำวันคือการเปิดรับประสบการณ์ใหม่ ฮ่าฮะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์วันนี้ควรระวังเรื่องสุขภาพและอารมณ์การเงินยังทรงตัวควรระวังรายจ่ายที่จำเป็นความสัมพันธ์อาจมีเรื่องให้ต้องห่างเหินหรือไม่เข้าใจกันพยายามสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีชมพูช่วยเสริมเสน่ห์และความนุ่มนวลพลังงานประจำวันคือการดูแลตัวเองและพักผ่อนให้เพียงพอ คนเกิดวันเสาร์วันนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือมีโอกาสเดินทางการเงินมีโอกาสได้รับโชคแบบไม่คาดคิดความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดอบอุ่นมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีม่วงเสริมพลังบวกและความโชคดีพลังงานประจำวันคือการเปิดใจรับสิ่งดีๆที่เข้ามา คติสอนใจจากจักรวาลวันนี้ เมื่อใจสงบปัญญาจะเกิดเมื่อปัญญาเกิดทางออกก็จะปรากฏจงใช้ดวงเป็นเพียงแสงนำทางแต่ปลายทางนั้นคุณคือผู้เลือกเราจะพบกันใหม่ในพรุ่งนี้จากจักรวาลสู่ใจคุณสวัสดีค่ะ